สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูเกต นางสาว Onnachcha พึ่งฤทธิ์ในห้องเรียนภาษาไทยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมาชวนเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยคสื่อสารกันค่ะ เราไปเรียนรู้ประโยคสื่อสารกันค่ะ ประโยคสื่อสารนั้นนะคะ เราใช้เพื่อให้ผู้ฟังหรือผู้พูดนะคะ มีความเข้าใจตรงกันนะคะ ซึ่งจะทำให้การสื่อสารนั้นเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล ดังนั้นผู้พูดนะคะ จะต้องเลือกใช้ประโยคให้ตรงกับจุดประสงค์นะคะ ซึ่งประโยคในการสื่อสารนั้น เราจัดออกเป็น 6 ชนิดนะคะ ชนิดแรกเป็นประโยคบอกเล่าค่ะ ชนิดที่ 2 ประโยคคำถามค่ะ ชนิดที่ 3 ประโยคปฏิเสธค่ะ ชนิดที่ 4 ประโยคขอร้องค่ะ ชนิดที่ 5 ประโยคคำสั่งค่ะ และชนิดที่ 6 ค่ะ ประโยคแสดงความต้องการค่ะ ประโยคบอกเล่านะคะ เป็นประโยคที่เราใช้บอกเรื่องราวต่างๆ ให้ผู้อ่านหรือผู้ฟังเนี่ยรู้นะคะว่าเรากำลังจะเล่าเรื่องอะไรให้ทราบ ซึ่งประธานในประโยคนะคะ ก็จะเป็นการเล่าว่าทำอะไรและเป็นอย่างไร มีจุดประสงค์เพื่อบอกหรืออธิบายนะคะ ตัวอย่างประโยคบอกเล่าค่ะ ผมช่วยคุณแม่ทำอาหารไปขายที่ตลาด ชนิดที่ 2 ค่ะ ประโยคคำถามค่ะ เป็นประโยคที่ใช้ถามผู้อื่นเพื่อต้องการคำตอบนะคะ ซึ่งเราจะมักพบประโยคเหล่านี้นะคะ ว่ามีคำว่าใคร คำว่าอะไร คำว่าที่ไหน คำว่าเมื่อไหร่ คำว่าอย่างไร จะเห็นว่าคำเหล่านี้จะมีอยู่ในประโยคค่ะ ตัวอย่างประโยคค่ะเด็กๆ วันนี้คุณแม่จะสอนทำขนมอะไรคะ ชนิดที่ 3 ค่ะ ประโยคปฏิเสธค่ะ เป็นประโยคที่มีใจความ มีคำว่าไม่เป็นการตอบรับนะคะ ซึ่งคำที่เราใช้นะคะในประโยคปฏิเสธ มักจะพบคำว่าไม่ คำว่าไม่ใช่ คำว่าไม่ได้นะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะเด็กๆ วันนี้พ่อไม่ไปส่งคุณแม่ที่ทำงาน ชนิดที่ 4 ค่ะ ประโยคขอร้อง เป็นประโยคที่มีข้อความที่ใช้ในการขอร้องเพื่อให้ผู้อื่นนะคะทำอย่างหนึ่งอย่างใด ซึ่งเรามักจะพบคำเหล่านี้ในประโยคนะคะ ได้แก่คำว่ากรุณา คำว่าโปรด คำว่าช่วย คำว่าวาน ตัวอย่างประโยคค่ะ กรุณารับดิฉันเข้าทำงานด้วยนะคะ ชนิดที่ 5 นะคะเด็กๆ ประโยคคำสั่งค่ะ ประโยคคำสั่งนะคะ เป็นประโยคที่ใช้ในการสั่งให้ผู้อื่นเนี่ยทำอย่างหนึ่งอย่างใด หรืออาจจะให้ทำหรือห้ามไม่ให้ทำก็ได้นะคะ ซึ่งเราก็จะพบคำเหล่านี้ในประโยคนะคะ ได้แก่คำว่า อย่า ห้าม ต้อง จง ตัวอย่างประโยคคำสั่งค่ะ เมื่ออยู่โรงเรียน ลูกห้ามถอดหน้ากากอนามัยเด็ดขาด เรามาดูชนิดที่ 6 นะคะ ประโยคแสดงความต้องการค่ะ ประโยคแสดงความต้องการนะคะ เป็นประโยคที่ใช้บอกความต้องการของตนเอง เพื่อให้ผู้อื่นรับรู้นะคะ ซึ่งในประโยคนะคะ เรามักจะพบกับคำว่า อยาก คำว่าต้องการ คำว่าประสงค์ หรือคำว่าปรารถนาค่ะ ตัวอย่างประโยคแสดงความต้องการนะคะ ฉันต้องการอ่านหนังสือเงียบๆคนเดียว เรามาฝึกกิจกรรมกัน เรามาทำกิจกรรมฝึกทักษะกันค่ะเด็กๆ นักเรียนฝึกแต่งประโยคสื่อสาร ชนิดละ 2 ประโยคค่ะ เมื่อนักเรียนดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายภาพส่งมาในไลน์ของคุณครูนะคะ คุณครูรอตรวจอยู่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ